หนึ่งใน slasher หรือฆาตกรที่เรียกได้ว่าโด่งดังมากๆ ถ้าไม่ใช่ที่สุดในโลกภาพยนตร์เลย ก็คือเจสันวอร์ฮีครับ slasher ผู้มาพร้อมกับหน้ากากฮอกกี้สุดเอกลักษณ์ ที่มันได้ทำให้ภาพจำของเจสันวอร์ฮีนั้นฝังใจใครหลายคน ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ตัวเจสันเนี่ยคืออีกหนึ่ง slasher ที่ผมชอบมากๆ แต่ไม่ใช่จากความเท่ ความโหด หรือที่มันเป็นหนังดีอะไร แต่มันมาจากที่ตัวเองเนี่ยดั้งเดิมเป็นคนชอบ setting แคมป์ฤดูร้อนอยู่แล้ว และตัวเจสันวอร์ฮีก็เข้าแก๊ปได้เป็นอย่างดี ซึ่งอย่างที่บอกไปเลยครับ ตัวเจสันเนี่ยมันโด่งดังมากๆ มันเลยไม่แปลกเช่นเดียวกัน ที่มันจะมีภาคต่อมากมาย แล้วมันก็ตามคอนเซปต์เดิมเป๊ะๆเลยครับ ออกทะเล เพียงแต่กับเจสันแล้วมันไปไกลยิ่งกว่าออกทะเลครับ เพราะพี่แกออกอวกาศไปเลย ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูเรื่องราวของเจสันวอร์ฮีกัน ตั้งแต่ Friday the thirteenth ภาคแรก จนถึงเจสัน X เชื่อว่าหลายคนพอจะทราบกันอยู่บ้างครับว่าเจสันวอร์ฮีเขาเป็นฆาตกรภายใน Friday the thirteenth ศุกร์ สิบสาม ฝันหวาน เป็นหนึ่งในแฟรนไชส์ภาพยนตร์ slasher ที่ใหญ่และโด่งดังมากๆครับภายในวงการฮอลลีวูด มีภาคต่อเยอะมากๆ ที่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนวนรอบตัวเจสันวอร์ฮี แต่ทว่าความจริงแล้ว เดิมทีนั้นตัวเจสันวอร์ฮีเขาไม่ใช่ตัวละครหลักของ Friday the thirteenth ครับ เขาแทบจะไม่มีตัวตนในหนังที่เปิดจักรวาลนี้เลยด้วยซ้ำครับ สืบเนื่องจาก slasher ที่ปรากฏภายใน Friday the thirteenth ภาคแรก มันไม่ใช่ตัวเจสันครับ แต่เป็นแม่ของเขาต่างหาก พาเมล่าวอร์ฮี ตัวเจสันภายในภาคแรก เป็นเพียงแค่แรงจูงใจของพาเมล่าเท่านั้นครับ ตัวเจสันเขากลายมาเป็นตัวร้ายจริงๆ ก็ในช่วงภาคสองครับ แถมในตอนนั้นเขาก็ยังไม่เป็นแบบที่เราเห็นด้วย ไม่ได้สวมหน้ากากฮอกกี้ที่เป็นเอกลักษณ์ แต่สวมเป็นถุงกระสอบแทน ไอตัวหน้ากากฮอกกี้นี้มันเพิ่งมาในภาคสามนะครับ สำหรับผมนะครับในแง่ของความกลัว ผมให้เวอร์ชั่นถุงกระสอบมันน่ากลัวกว่า แต่ในแง่ของความน่าจดจำความ iconic มันก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าหน้ากากฮอกกี้เนี่ยมันกินขาดเลย ทั้งยังมาพร้อมกับซาวด์แทร็กที่ติดหูมากๆด้วย ที่มันทั้งหลอน แต่ก็มีเอกลักษณ์อีกเช่นเดียวกัน แค่ฟังปรี๊ดเดียวก็ทราบแล้วครับว่า นี่คือเจสัน อารมณ์เดียวกับฮาโลวีนของจอห์นคาร์เพนเตอร์นะครับ ลองไปหาฟังกันดูได้ ซึ่งจากความ iconic นี้เองครับ มาเลยทำให้ตัวละครเจสันวอร์ฮีเนี่ยกลายเป็นที่นิยมมากๆ mass มากๆ ส่งผลทำให้มันไปโผล่ในสื่อต่างๆ มากมายใน pop culture ไม่ใช่กับแค่ภายในจักรวาล Friday the thirteenth ของมันเท่านั้น ตัวเจสันเขาถูกเอาไปตั้งเป็นชื่อวงดนตรี ชื่อเพลง โดยเฉพาะพวกแนว horror punk พวกแรปเปอร์ต่างๆในสมัยก่อนชอบมาก หรือไม่ก็ในวงการภาพยนตร์ครับ ที่มีการกล่าวถึงเจสันอยู่พอสมควร อย่างใน Scream ภาคแรกครับ ตอนที่ Ghostface โทรไปหาเหยื่อรายแรก และให้เธอตอบคำถาม เป็นคำถามเกี่ยวกับศุกร์ สิบสาม เช่นกัน ถามว่าในภาคแรกใครเป็นฆาตกร ซึ่งเบื้องหลังครับคนเขียนบทเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้ไอเดียของคำถามนี้ ตอนไปร้านนั่งดื่มครับ แล้วเห็นว่ามีคนกำลังถามคำถามเกี่ยวกับหนังอยู่ เขาเลยไปขอแจม แล้วก็ถามคำถามเดียวกันเลย ใครเป็นฆาตกรใน Friday the thirteenth ภาคแรก ผลที่เขาได้คือเขาได้ดื่มฟรีหนึ่งแก้ว ซึ่งเบื้องหน้ามันก็ดูเป็นเรื่องเล่าที่เจ๋งดีนะครับ ตลกดี แต่เบื้องหลังมันก็บอกกับเราครับว่าเจสันเนี่ยเป็นตัวละครที่ iconic มากๆครับ จนมันทำให้ผู้ชมหลายคนจำได้แค่เขา หรือไม่ครับบางทีตัวเจสันเขาก็มักถูกนำไปล้ออยู่เหมือนกันครับ เป็น parody ในแอนิเมชันต่างๆ ที่ชัดเจนมากๆก็อย่างใน Family Guy Simpson South Park มีของเล่นออกมามากมาย ซึ่งสำหรับผมนะถือว่ามันแปลกมากที่ในสมัยนั้นเนี่ยอเมริกายังอยู่ในยุค Golden Age of Killers อยู่เลย เป็นยุคที่ฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยเยอะมากๆ ผมเลยคิดว่ามันแปลกครับ ที่มันมีของเล่นที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องขึ้นมา ถ้าไม่นิยมจริงๆเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ โดยปัจจุบันนี้นะครับ อย่างที่บอกไปตอนแรก Friday the thirteenth เนี่ยมีภาคต่ออยู่หลายภาคมากๆครับ ที่ถ้าเรารวมทั้งหมดพวก crossover remake ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สิบสอง ภาคด้วยกันครับ Friday the thirteenth Part หนึ่ง Part สอง และ Part สาม Friday the thirteenth Final Chapter Friday the thirteenth A New Beginning Friday the thirteenth Jason Lives Friday the thirteenth The New Blood Friday the thirteenth Jason Takes Manhattan Jason Goes to Hell The Final Friday Jason X Crossover Freddy versus. Jason ศึกวันนรกแตก แล้วก็ฉบับรีเมคครับ Friday the thirteenth ปี สองพันเก้า ซึ่งนอกจากนี้ตัวแฟรนไชส์มันก็มีแยกย่อยออกมามากมายนะครับ เป็นนิยายมากถึง ยี่สิบเอ็ด เล่ม ที่มันเป็นทั้ง spin-off แล้วก็เป็นการนำตัวภาพยนตร์เนี่ยมาดัดแปลง และแน่นอนหนังสือการ์ตูนก็มีเช่นเดียวกัน ที่ดังๆน่าจะเป็นของ ดี ซี Comics ทั้งที่เป็นหัวเรื่องของตัวเจสันเองเลย หรือไม่ก็เป็นการ cameo ในเรื่องต่างๆครับ ที่เห็นชัดๆก็คือการไป cameo ใน Evil Dead ทว่าในปัจจุบันนี้ครับ แม้เราจะไม่ได้เห็นเจสันมาโลดแล่นในโลกภาพยนตร์เหมือนเดิมแล้ว แต่มันก็ยังมีความพยายามที่จะชุบชีวิตเขากลับมาอีกครั้งครับ ทั้งวิดีโอเกมที่ถึงมันจะเปิดได้ไม่นานมาก แต่มันก็ค่อนข้างเป็นที่นิยมในกลุ่ม fanboy มีความพยายามจะ reboot ตัวหนังอีกรอบนึง มีเกม title ใหม่ที่อยู่ระหว่างการสร้าง แต่ถ้าเอาล่าสุดจริงๆนะครับ เอาแบบใกล้จริงๆ มีความพยายามจะ reboot ตัวหนังขึ้นมาอีกรอบ ข่าวบอกว่าหนังภาคใหม่ของเจสันวอร์ฮีพร้อมกับเกม title ใหม่กำลังอยู่ในกระบวนการสร้างครับ เป็นข่าวเมื่อกลางปี สองพันยี่สิบห้า มาเลยค่อนข้างเดาได้ว่า พวกเราจะไม่ได้เห็นสองโปรเจกต์นั้นในเร็วๆนี้ เรื่องที่น่าจะมีโอกาสได้เห็นกันเร็วมากที่สุด คงจะเป็นทีวีซีรีส์ครับ Crystal Lake แต่จากที่ผมลองไปหาข้อมูลมา ตัวเรื่องมันจะเป็น prequel นะครับ เป็นภาคก่อนหน้าภาคแรก มาเลยไม่น่ามีการปรากฏตัวของเจสัน ใดๆก็ตามครับ แม้เจสันจะหายหน้าหายตาไปจากจอเงิน แต่เขาก็ไม่หายไปจากใจเราครับ ที่เดี๋ยวผมจะพาไปดูเรื่องราวของสุดยอด slasher คนนี้ กันแบบภาคต่อภาคไปเลย โชคดีสำหรับผมนะครับที่ถึงแม้ Friday the thirteenth จะเป็นที่นิยม และมีออกมาหลากหลายภาคมากๆ แต่ตัวเรื่องก็ยังถือได้ว่าเข้าใจง่ายครับ ไม่เหมือนกับ Texas Chainsaw Massacre ที่มันโดดไปโดดมา ปีนั้นทีปีนู้นที ช่วงเวลาไทม์ไลน์ของ Friday the thirteenth มันเรียงตามภาคไปเลย เริ่มกันที่ภาคแรกครับ เจสันวอร์ฮีเขาเป็นเด็กจากเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งครับคริสตัลเลกในนิวเจอร์ซีย์มีพ่อชื่ออิเลอัสวอร์ฮีเป็นพวกหัวรุนแรง มีแค่พาเมล่าเท่านั้นครับแม่ของเขาที่คอยปกป้องดูแล โดยตัวเจสันเขาเกิดมาพร้อมกับความผิดปกติทางร่างกายครับ เรียกว่า hydrocephalus เป็นความผิดปกติที่ทำให้มันมีน้ำคั่งอยู่ภายในโพรงสมอง ส่งผลให้หัวของตัวเจสันมีขนาดใหญ่ผิดรูปครับ พร้อมกับมีสภาพจิตที่ไม่ปกติ ซึ่งด้วยเหตุนี้ครับด้วยความเป็นห่วงพาเมล่าเธอจึงไม่ให้ตัวเจสันสุงสิงกับใครเลย ไม่ส่งเขาไปโรงเรียน แต่เอาเขามาสอนเองครับ จับแยกออกจากสังคมอย่างสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามแม้แวบแรก มันจะฟังดูเหมือนว่าการกระทำนี้มันจะทำไปเพราะความเป็นห่วงนะครับทว่าแท้จริงแล้ว ตัวพาเมล่าเนี่ยเหมือนจะมีอาการทางจิตหน่อยๆเช่นเดียวกันครับ ที่เธอเป็นห่วงลูกมากๆจนมากเกินไปครับ สิ่งที่เธอสอนให้กับเจสันมันผิดเพี้ยนทำให้เขาเชื่อฟังแม่ตัวเองแบบไม่ตั้งคำถามทำได้แต่ทำตามคำสั่ง คือตัวพาเมล่าเนี่ยเธอทำให้เจสันเชื่อว่า ตัวเขาจะอยู่ไม่ได้ถ้าหากขาดเธอ และเมื่อการปลูกฝังนี้มันไปผสมกับอาการทางจิตที่ไม่ปกติเป็นทุนเดิมของเจสันอยู่แล้ว มันก็ยิ่งทำให้ตัวเขาผิดเพี้ยนยิ่งกว่าเดิมครับ ภายในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ตัวพาเมล่าเธอถูกว่าจ้างให้ไปเป็นแม่ครัวภายในแคมป์คริสตัลเลคครับ ด้วยเหตุนั้นเธอจึงพาเจสันไปกับเธอด้วย จากที่ไม่มีคนคอยดูแล ซึ่งไม่มีใครทราบนะครับว่านั่นมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรม จากสภาพร่างกายที่ไม่ปกติ มันได้ทำให้เจสันถูกเด็กที่มาเข้าค่ายเนี่ยกลั่นแกล้งหนักมาก หนักถึงขั้นโยนเขาลงทะเลสาบครับ โดยที่ไม่มีใครทราบเลยว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็น ซึ่งตามจริงเหตุการณ์นี้จะต้องมีพี่เลี้ยงมาจัดการครับ ทว่าจากความละเลย มันก็ได้ทำให้เจสันเสียชีวิต อย่างไรก็ตามตำรวจก็หาร่างของเจสันไม่พบนะครับ และจากการปัดความรับผิดชอบ ปกปิด มันก็ทำให้ทางตำรวจสรุปว่าการเสียชีวิตของเจสันวอร์ฮีเป็นอุบัติเหตุ ไม่มีใครต้องรับผิดชอบ เรื่องนี้มันทำให้พาเมล่าแค้นมากๆครับ จนทำให้เธอเนี่ยลงมือสังหารพี่เลี้ยงสองคนไป ส่งผลให้แคมป์คริสตัลเลกถูกปิดตัวลง แล้วก็นับตั้งแต่นั้นครับพาเมล่าเธอก็ได้ขัดขวางความพยายามในการกลับมาเปิดค่ายดังกล่าวมาโดยตลอด ทั้งเทสารหนูลงน้ำ วางเพลิงอาคารต่างๆ ซึ่งไม่รู้ว่าโชคเข้าข้างเธอ หรือพาเมล่าเธอเป็น professional มากๆ จากที่ตัวเธอไม่เคยถูกสงสัยเลย จนทำให้มันเล่ากันว่าค่ายแห่งนี้เป็นค่ายต้องสาปครับ ทำให้คนในพื้นที่เรียกมันว่าแคมป์ Blood หนึ่งในเรื่องที่น่าตกใจมากๆ คือความจริงแล้วเจสันเขาไม่ได้เสียชีวิตครับ ไม่ทราบว่าด้วยวิธีการใด แต่ตัวเจสันเขาสามารถขึ้นฝั่งมาได้อย่างปลอดภัยครับ แต่ก็จากการสั่งสอนและความผิดปกติของตัวเขาที่ได้ทำให้เจสันเนี่ยไม่สามารถคิดเองได้ ด้วยเหตุนั้นเจสันเขาจึงไม่รู้ครับว่าต้องไปขอความช่วยเหลือ สิ่งที่เขาทำได้ในช่วงเวลานั้นมีแค่นั่งรอครับ รอไปจนกว่าแม่จะมาเจอ แต่ก็อย่างที่ทราบครับ ตัวพาเมล่าไม่เคยทราบเรื่องนี้เลย จนเวลาผ่านไปหลายปี ในช่วงนั้นเจสันเขาถูกบีบให้ใช้ชีวิตปลีกวิเวกยิ่งกว่าเดิมครับ เก็บของป่า ล่าสัตว์ มีการบุกเข้าไปภายในแคมป์ที่ถูกปิดเพื่อหาของใช้ ซึ่งถึงแม้มันจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่มันก็สามารถพูดได้ว่าช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่เจสันเขาเป็นอิสระจากแม่ตัวเองครับ เหตุการณ์เสียชีวิตของพาเมล่าวอร์ฮีก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นภายใน Friday the thirteenth ภาคแรกครับ ในตอนนั้นช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด มันก็มีความพยายามจะบูรณะแคมป์คริสตัลเลคขึ้นมาใหม่ โดยสตีเฟนคริสตี้ครับ ลูกชายของผู้ก่อตั้ง เขาลงทุนลงแรงไปมหาศาลมากๆ หวังว่าจะให้เด็กๆ มีโอกาสมาสนุกกับค่ายฤดูร้อนของเขา ทว่าเมื่อพาเมล่าเธอทราบเรื่องนี้ เธอก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากครับ และลงมือสังหารเจ้าหน้าที่ทุกคน เหลือเพียงแค่อลิสฮาร์ดี้ที่เธอสามารถปลิดชีวิตตัวพาเมล่าได้ในตอนท้าย ทว่าก่อนที่เธอจะถูกช่วยเหลือ ตัวอลิส เธอก็เห็นภาพหลอนของเจสันครับ ที่กำลังดึงเธอลงน้ำไป ก่อนที่จะมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งที่โรงพยาบาล และได้คำยืนยันจากตำรวจ ว่าพวกเขาไม่เคยพบร่างของเด็กชายคนนั้นเลย ทำให้อลิสเธอมั่นใจครับว่าเจสันยังคงอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งข้างนอกนั่น ศพแรกที่เจสันได้ลงมือจัดการ มันก็ไม่ใช่ใครอื่นครับ นอกจากตัวอลิสเอง หลังจากที่เจสันพบว่าแม่ของตัวเองเสียชีวิตแล้ว เขาก็ได้ออกตามหาตัวอลิสครับ จนพบอพาร์ตเมนต์ของเธอ ก่อนจะบุกเข้าไปและสังหารเธอได้ในที่สุด พร้อมนำร่างอลิสกลับมาบ้านด้วย โดยนำมันมาไว้ที่ฐานของแท่นบูชาที่เขาทำไว้ให้แม่ตัวเอง ในช่วงนี้มันเหมือนกับสัญชาตญาณฆาตกรของเขามันตื่นขึ้นมาครับ ที่มันได้ทำให้ตัวเจสันเขาออกทำร้ายผู้คนที่เจอ อย่างมันมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยถูกเจสันทำร้าย แต่โชคดีที่เธอรอดมาได้ การอาละวาดจริงๆของเจสันเกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ครับ ที่เขาได้ไปพบกับกลุ่มวัยรุ่นที่ได้เข้ามาอาศัยภายในบ้านพักบริเวณใกล้เคียง ตัวเจสันเขาจึงตั้งเป้าหมาย อยากจะจัดการกับผู้บุกรุกครับ ตัวเจสันได้สังหารตำรวจและชาวบ้านแถวนั้นไป ก่อนจะบุกโจมตีบ้านพักในช่วงกลางดึกของวัน เขาสังหารวัยรุ่นด้านในจนเกือบหมดครับ เหลือไว้แค่สองคน คือจินนี่กับพอล ที่ทั้งคู่สามารถช่วยกันจัดการเจสันภายในกระท่อมของเขาได้ การต่อสู้นี้จบลงโดยที่ทั้งสองสามารถสร้างบาดแผลฉกรรจ์ให้เจสันและหนีไปได้ครับ บาดแผลที่เจสันได้รับ มันไม่พอที่จะหยุดเขาครับ ตัวเจสันได้บุกไปยังร้านขายของชำเพื่อขโมยเสื้อผ้าใหม่ พร้อมกับสังหารเจ้าของร้าน ก่อนจะไปซ่อนตัวที่โรงนาแห่งหนึ่ง ใกล้กับบ้านพักชื่อฮิกกินส์ฮาเวน ซึ่งโชคร้ายมากครับ ในตอนนั้นเจ้าของบ้านพักดังกล่าวกลับมาพอดี ทำให้พวกเขาโดนเจสันที่ซ่อนตัวอยู่จัดการ ในช่วงนี้ครับเพื่อปกปิดใบหน้าตัวเอง เจสันเขาก็ได้นำหน้ากากฮอกกี้ที่พบบริเวณนั้นมาสวมด้วย พล็อตภายในภาคสามนี้ มันจะมีความคล้ายกับภาคที่แล้วมากๆนะครับ ที่หลังจากเจสันเขาสวมหน้ากาก เหยื่ออีกสองคนก็กลับมาถึงบ้านพัก ชื่อคริสตินแล้วก็ริก ซึ่งตัวเจสันเขาก็ทำเช่นเดิมเลย จัดการฝ่ายชายก่อน เพียงแต่ในครั้งนี้เขา make sure ว่าไอ้ชายคนนั้นจะไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย เราจึงค่อยออกไล่ล่าคริสตินครับ ที่ทั้งสองไปลงเอยกันอยู่ที่โรงนา ซึ่งในตอนนั้นคริสตินเธอจำได้ว่าเจสันเขาคือคนที่เคยทำร้ายเธอในอดีต เธอจึงพยายามหาทางต่อสู้ครับและโชคดีมากๆ หนึ่งในเหยื่อที่โดนเจสันจัดการสลบไป เขาฟื้นกลับขึ้นมาพอดีทำให้เจสันไขว้เขวครับ ส่งผลให้คริสตินสามารถจัดการกับเจสันได้ โดยการจามขวานลงไป เป็นบาดแผลที่ถ้าเกิดกับคนอื่น ยังไงก็ไม่รอดครับ เพียงแต่คนที่โดนดันเป็นเจสัน ในภาค สี่ The Final Chapter ในคืนของวันนั้น ตัวเจสันกับร่างเหยื่อ พวกเขาถูกพาไปยังห้องชันสูตรครับ และไม่ทราบว่าด้วยเหตุใด ที่ตัวเจสันเขาสามารถฟื้นกลับมาได้ ก่อนจะเริ่มสังหารเจ้าหน้าที่ด้านในและรีบกลับไปยังคริสตัลเลก โดยเป้าหมายใหม่ของเจสันในตอนนี้ คือวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งครับที่ได้เช่าบ้านพัก อยู่ตรงข้ามกับบ้านของครอบครัวจาวิส แล้วก็เช่นเคยตัวเจสันเขาบุกเข้าไปสังหารวัยรุ่นกลุ่มนั้น เช่นเดียวกับชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียง คนที่ผ่านทางมาก็โดน พี่ชายของเหยื่อในภาคที่แล้วก็โดน แล้วก็ตามสูตรของแฟรนไชส์นี้ เหลือรอดกันอยู่สองคน คราวนี้เป็นสองพี่น้องในครอบครัวจาวิสครับ และภายในการต่อสู้นั้น ทอมมี่น้องชาย เขาฉลาดมากครับ จากที่ตัวเขาโกนหัว เพื่อทำให้ตัวเองเหมือนกับเจสันในวัยเด็ก หวังทำให้ตัวเจสันไขว้เขว เพื่อที่คนพี่จะอาศัยจังหวะทีเผลอ ใช้มาเชเต้จัดการ เป็นบาดแผลที่ใครเห็นก็ว่าตายอีกแล้ว เพียงแต่ว่าในครั้งนี้ ระหว่างที่สองพี่น้องกอดกันด้วยความดีใจ คิดว่าตนเองรอดแล้ว ตัวทอมมี่น้องชายเขาก็สังเกตเห็นครับว่าเจสันเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ นิ้วมือของเขามันขยับ ทอมมี่เขาจึงปลดปล่อยความโกรธของตัวเองออกมาครับ แล้วก็ซ้ำศพของเจสันอย่างน่าเป็นห่วง ซึ่งในตอนท้ายเราได้ทราบว่าร่างของเจสันเขาถูกฝังไว้ที่สุสานครับ ซึ่งมันขัดกับข้อมูลที่เจ้าหน้าที่และชาวบ้านทราบ พวกเขาเชื่อกันว่าเจสันถูกเผาไปแล้ว โดยเบ็ดเสร็จครับภายในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นี้ เจสันได้สังหารเหยื่อไปถึง สามสิบ รายนะครับ และทั้งหมดเกิดขึ้นในช่วงเวลาไม่กี่วัน ทั้งหมดนี้คือมันตั้งแต่ Friday the thirteenth Part แรกจนถึง Final Chapter นะครับ ถัดมาคือที่บอกได้ว่ามันออกทะเลของจริง ภายใน Friday the thirteenth A New Beginning มันจะเป็นช่วงระยะเวลา ห้า ปีให้หลังครับ ที่ในภาคนี้เจสันเขาจะไม่ได้ปรากฏตัวออกมานะครับ เราเห็นเขาแค่ภายในฝันร้ายของทอมมี่จาวิสเท่านั้น ที่จากประสบการณ์ในภาคที่แล้ว มันได้ทำให้เขาถูกส่งตัวเข้าสถานบำบัด โดยฆาตกรภายในภาคนี้จะเป็นฆาตกรเลียนแบบครับ เขาคือรอยเบิร์นส์ที่แต่งตัวเป็นเจสันเพื่อล้างแค้นคนที่สังหารลูกชายตัวเอง เพียงแต่การล้างแค้นของเขา มันไม่จบลงแค่นั้นครับ เพราะมันมีคนที่ไม่รู้เรื่องเข้ามาเอี่ยวด้วย อย่างไรก็ตามครับในตอนท้ายรอยเบิร์นส์เขาก็ได้ถูกจัดการไปนะครับทำให้ผู้รอดชีวิตในเรื่องทราบว่าตัวเขาไม่ใช่เจสัน ภายในภาค หก เจสัน Lives อย่างที่บอกไปครับ พวกชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่เนี่ยเชื่อกันว่าเจสันโดนเผาไปนานแล้ว ทว่าในตอนที่ทอมมี่จาวิสไปขุดหลุมศพมาดู มันก็ทำให้เขาทราบความจริงครับ คือในตอนนั้นตัวทอมมี่เนี่ยเขาต้องการนำร่างของเจสันมาทำลายนะครับ หวังว่ามันจะทำให้ฝันร้ายของเขาจบสิ้นลงสักที ทว่าในตอนที่ทอมมี่เห็นร่างของเจสัน ประสบการณ์ที่เขาเคยเจอมันก็ย้อนกลับมาครับ ทำให้เขาเกิดความโกรธ เช่นเดียวกับที่เขาเคยมีในตอนเด็ก ทอมมี่เขาได้ใช้รั้วเหล็กแถวนั้น ทิ่มซากที่เหลืออยู่ของเจสันครับแล้วก็ทิ้งแท่งเหล็กคาไว้กับร่างก่อนที่ไม่นานนักมันก็มีสายฟ้าผ่าลงมาที่ร่างของเจสันครับทำให้เขาฟื้นกลับมามีชีวิตกลายเป็น undead ศพเดินได้ทั้งยังมอบพละกำลังมหาศาลให้กับตัวเจสันด้วยเช่นกันในตอนนั้นเพื่อนคนหนึ่งของทอมมี่พยายามจัดการเจสันครับทว่าเพื่อนคนนั้นก็โดนจัดการในแทบจะทันทีขณะที่ตัวทอมมี่เนี่ยสามารถหนีไปได้ตัวเจสันเขาได้สวมหน้ากากของตนเองอีกครั้งหนึ่งครับก่อนจะออกอาละวาดเดินทางไปคริสตัลเลคที่ในตอนนี้เนี่ยถูกเปลี่ยนชื่อเป็นฟอเรสต์กรีนสังหารเจ้าหน้าที่แคมป์คนขุดสุสานนักกีฬาเพนบอลพวกนายอำเภอโดยสืบเนื่องจากที่เราไม่สามารถสังหารสิ่งที่ตายไปแล้วได้ทอมมี่กับเมแกนลูกสาวของนายอำเภอที่ตายจึงช่วยกันพันธนาการล่ามเจสันเอาไว้ใต้พื้นทะเลสาบครับหวังว่ามันจะไม่สามารถกลับขึ้นมาได้อีกโดยตัวเจสันเขาจะโดนขังอยู่ใต้ทะเลสาบนี้นานประมาณเจ็ดปีครับที่ระหว่างนี้เขาก็เกือบจะสังหารเหยื่ออีกคนหนึ่งได้เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเรนนี่แต่โชคดีครับที่เธอสามารถรอดมาได้แต่ก็โชคร้ายที่ประสบการณ์นั้นมันทำให้เธอกลายเป็นคนกลัวน้ำไป ภายในภาค เจ็ด The New Blood การกลับมาของเจสันมันเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญครับจากเด็กที่มีพลังจิตคนหนึ่งชื่อทีน่าเชฟเพิร์ดที่ตัวเธอนั้นได้ใช้พลังจิตของเธอหวังชุบชีวิตพ่อตัวเองขึ้นมาครับที่บังเอิญเสียชีวิตจากการจมน้ำที่คริสตัลเลคแห่งนี้ซึ่งพลังจิตนั้นมันก็ได้ไปทำให้โซ่ที่ล่ามเจสันไว้หลุดออกมาครับปลดปล่อยเจสันให้เป็นอิสระตัวเจสันเขามุ่งหน้าไปที่บ้านของพวกเชฟเพิร์ดทันทีครับตามหาตัวทีน่าพร้อมกับแวะสังหารกลุ่มวัยรุ่นในบ้านข้างๆด้วยที่มาเช่าบ้านจัดงานวันเกิดกันเขาสังหารแม่ของทีน่าจิตแพทย์ประจำตัวจนเมื่อถึงตัวทีน่าเองในตอนนี้มันทำให้เราเห็นครับพลังจิตของทีน่าเป็นสิ่งที่พอจะสามารถต่อกรกับพลังดิบของตัวเจสันได้ทั้งสองสู้กันจนบ้านพังจนไปอยู่ที่ท่าเรือของทะเลสาบครับที่นั่นทีน่าเธอได้ใช้พลังของตนเองทำการคืนชีพปลุกวิญญาณพ่อของเธอขึ้นมาครับเพื่อที่จะให้เขาลากตัวเจสันกลับลงใต้ทะเลสาบไปและพัฒนาการตัวเขาดังเดิมครับ ฤดูร้อนถัดมาในเจสัน Takes Manhattan ตัวเจสันเขากลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งครับจากอุบัติเหตุสมอของเรือลำหนึ่งได้ไปเกี่ยวสายไฟใต้น้ำเข้าทำให้มันขาดและไปโดนร่างของเจสันปลุกเขาขึ้นมาให้มีชีวิตและทันทีที่เขาเป็นอิสระเจสันก็ได้สังหารคนขับเรือลำนั้นเป็นคู่รักคู่หนึ่งก่อนที่เขาจะพาตัวเองไปอยู่ภายในเรือ เอส เอส Lazarus เป็นเรือสำราญครับที่กำลังมุ่งหน้าไปนิวยอร์กแล้วก็มีนักเรียนมัธยมปลายโดยสารอยู่ตัวเจสันเขาสังหารวัยรุ่นพวกนั้นเกือบทั้งหมดครับเหลือไว้แค่ไม่กี่คนเกิดเป็นความวุ่นวายที่ทำให้ลาซารัสมันจมซึ่งถึงแม้ว่าคนที่เหลือรอดพวกเขาจะสามารถใช้เรือชูชีพเข้าฝั่งได้แต่อย่างไรก็ตามเจสันเขาก็ยังคงสามารถตามพวกเขาไปได้อยู่ดีครับอันนี้ผมไม่เชื่อว่าเจสันเขาจะว่ายน้ำครับคงออกแนวเดินใต้น้ำมากกว่าตัวเจสันเขาสามารถไล่ตามเหยื่อมาถึงแมนฮัตตันได้ครับและสังหารพวกเขาจนเหลือแค่สองคน นั่นคือเรนนี่ เด็กที่เจสันเคยเกือบจะทำจมน้ำแล้วก็ชอนครับเพื่อนร่วมห้องของเธอ ตัวเจสันได้ไล่ต้อนทั้งคู่จนไปอยู่ที่ท่อระบายน้ำครับ เขาจัดการชอนก่อนทำให้สลบ แล้วก็พยายามหาทางจัดการเรนนี่ แต่ทว่าตัวเรนนี่ เธอสามารถใช้สารเคมีตัวหนึ่งทำให้เจสันบาดเจ็บได้ครับสาดมาใส่หน้าทำให้หน้ากากมันละลายติดกับใบหน้าของเขาไปเลย ซึ่งมันเปิดโอกาสให้เธอกับชอนที่ยังรอดอยู่ สามารถหนีไปได้ แม้ตรงนี้ตัวเจสันเขาจะสามารถจับขาเธอไว้ได้นะครับ แต่ก่อนที่เขาจะได้ดึงเธอลงมา มันก็มีมวลน้ำมหาศาลไหลมาตามท่อครับ พัดร่างของเจสันหายไป ภายในเจสัน Goes to Hell ที่ถือว่าเป็นภาค เก้า เขาบอกกับเราว่าการมาเยือนของเจสันที่นิวยอร์กเนี่ย มันก็ได้ทำให้ตัวตนของเขาเป็นที่รู้จักกันไปทั่วครับ พวกตำรวจ เอฟ บี ไอ พวกเขาทราบถึงความอันตรายของเจสันสักทีทำให้มันเกิดเป็นปฏิบัติการออกตามล่าตัวเจสันขึ้นมา ที่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็สามารถทำลายร่างของเจสันได้สำเร็จครับ ระเบิดเป็นชิ้นๆเลยทว่าแม้จะทำถึงขนาดนั้นแล้ว แต่มันก็ยังไม่สามารถหยุดเจสันไว้ได้อยู่ดี แม้ร่างจะถูกทำลาย แต่หัวใจของเขามันยังคงเต้นอยู่ครับ และมันก็ได้สะกดจิตเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพคนหนึ่งให้กินมันเข้าไป ส่งผลให้วิญญาณเจสันสามารถเข้ามาสิง เข้ามาประทับร่างได้ครับ และหลังจากนั้นตัวเจสันเขาก็กระโดดไปกระโดดมาครับ เปลี่ยน host ไปเรื่อยๆ ที่ในตอนเปลี่ยนเนี่ยเราจะเห็นด้วยว่าวิญญาณเจสันมีลักษณะเป็นเหมือนกับหนอนครับ ซึ่งเป้าหมายของเขาในตอนนี้ มันคือการตามหาญาติตัวเองครับ เพื่อที่จะเกิดใหม่ แต่ทว่าเป้าหมายนี้ มันก็อันตรายสำหรับเขามากๆเช่นเดียวกัน เพราะมันมีแค่สายเลือดของเขาเท่านั้น ที่จะสามารถสังหารเขาได้โดยการใช้กริชใช้มีดเวทมนต์ ซึ่งมันก็สำเร็จครับที่มีดเล่มนั้น มันไม่ใช่แค่สังหารเขา แต่มันยังพาตัวเจสันลงนรกไปด้วย อย่างไรก็ตามในตอนจบของภาคนี้ เราก็ได้เห็นมือที่มันคุ้นเคยมากๆครับทำการดึงหน้ากากที่หล่นอยู่บริเวณพื้นลงไปนรกด้วย ซึ่งเจ้าของมือมือนั้นก็คือเฟรดดี้ครูเกอร์ ภายในศึกวันนรกแตกเฟรดดี้ versus เจสัน ตัวเจสันเขาได้ถูกเฟรดดี้ในนรกชุบชีวิตกลับขึ้นมาครับ โดยการที่เฟรดดี้เขาปลอมเป็นแม่ของตัวเจสันเอง มีเป้าหมายคือให้ตัวเจสันไปสร้างความหวาดกลัวขึ้นมาในเอ็มสตรีทครับ เพื่อที่ตัวเฟรดดี้เนี่ยจะได้กลับมามีตัวตนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแผนการของเฟรดดี้ในครั้งนี้ มันก็สำเร็จอย่างสวยงามครับ การอาละวาดของเจสันทำให้ผู้คนภายในเอ็มสตรีทหวาดกลัวจนเฟรดดี้ฟื้นคืนชีพ ทว่าตัวเจสันเขาดันไม่หยุดครับ เฟรดดี้จึงต้องหาทางจัดการกับตัวเจสัน โดยแผนที่เขาวางไว้ คือการฉีดยาสลบใส่เจสันครับ เพื่อที่เฟรดดี้เนี่ยจะสามารถเข้าไปสังหารเขาในยามหลับได้ ทว่าขณะที่เขาทำตามแผนนั้น กลุ่มวัยรุ่นภายในเรื่องก็ได้พาตัวเจสันกลับไปยังคริสตัลเลคครับ เพื่อที่ตัวเจสันจะได้มีแต้มต่อ เผื่อว่าเจสันจะสามารถรอดมาจากเฟรดดี้ได้ ซึ่งมันก็เป็นเช่นนั้นเลย เจสันเขาตื่นขึ้นมาครับ ขณะเดียวกันกลุ่มวัยรุ่นก็ได้ดึงเฟรดดี้ออกมาในโลกยามตื่น ทำให้เจสันและเฟรดดี้เข้าปะทะกัน ซึ่งในตอนแรกมันดูเหมือนว่าเฟรดดี้จะได้เปรียบนะครับ แต่ก็จากความอึดถึกทนของเจสันเอง ที่ไม่ว่าจะทำยังไงเขาก็ไม่ตาย มันก็ทำให้เฟรดดี้จัดการกับเขาไม่ได้ครับ ทว่า ก่อนที่ผลตัดสินจะออกมา ทั้งสองก็ได้ถูกระเบิดที่กลุ่มวัยรุ่นสร้างไว้ผลักลงทะเลสาบไปครับ อย่างไรก็ตามในตอนท้าย เฟรดดี้ตัวมันก็โผล่มาครับ ราวกับว่าชัยชนะในศึกนี้เป็นของตน แต่มันก็หักมุมครับ ก่อนที่เฟรดดี้จะสังหารวัยรุ่น เขาก็โดนเจสันที่โผล่มาจัดการ พวกวัยรุ่นที่เหลือจึงใช้โอกาสนี้ จัดการกับปีศาจทั้งสองได้สำเร็จ แต่ก็ในตอนท้ายนะครับเราเห็นว่าเจสันเขาเดินขึ้นมาจากทะเลสาบนะครับ พร้อมกับศีรษะของเฟรดดี้ที่กระพริบตาให้กับคนดู เป็นการบอกว่าทั้งสองยังมีชีวิตอยู่ ห้า ปีถัดมาหลังจากเหตุการณ์นั้น ภายในเจสัน X ไม่ทราบว่าไปทำอีท่าไหน แต่ตัวเจสันเนี่ยเขาโดนรัฐบาลจับตัวไปครับ และทางนั้นก็พยายามหาทางประหารชีวิตเขา แต่ไม่ว่าจะทำยังไง พวกรัฐบาลก็ไม่สามารถจัดการกับเจสันได้เลย ด้วยเหตุนั้นพวกเขาจึงจับเจสันแช่แข็งครับ รอเวลาที่สักวัน พวกเขาจะสามารถหาทางจัดการกับปีศาจตัวนี้ได้ อย่างไรก็ตาม มันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นครับ ที่ทำให้เจสันหลุดออกมาอยู่ครู่หนึ่ง มันมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งต้องการนำความสามารถของเจสันมาหาประโยชน์ครับ แต่ก็ไปทำให้เจสันที่ถูกจับไว้หลุด โชคดี ที่พวกเขาสามารถแช่แข็งเจสันกลับดังเดิมได้ และนับตั้งแต่นั้นปี สองพันสิบ เจสันก็ถูกจองจำไปแท่งน้ำแข็งเรื่อยมาครับ จนเวลามันผ่านมากว่า สี่ร้อยสี่สิบห้า ปี ในตอนนั้นโลกได้ล่มสลายลงไปแล้วครับ และพวกมนุษย์ที่เหลือรอดได้ย้ายไปอาศัยบนดาวดวงใหม่ มียานอวกาศใช้ และวันหนึ่ง ยานอวกาศชื่อเกรนเดล ได้กลับมายังโลกเก่าครับ และได้พบกับเจสันที่ถูกแช่แข็งอยู่ ด้วยความสงสัย พวกเขาจึงทำการกู้ร่างของเจสันออกมา และพากลับไปยัง Earth ทู ครับ โลกใบใหม่ ทว่าระหว่างการเดินทางนั้น เจสันเขาก็กลับฟื้นขึ้นมาครับ และสังหารลูกเรือบนนั้นจนเกือบหมด ที่ไม่วายยังคงเป็นวัยรุ่นอยู่ อย่างไรก็ตามในยุคนี้เจสันก็เจอคู่ต่อสู้ที่ทัดเทียมครับ เป็นหุ่นยนต์ที่มาได้จัดการเจสันจนเละ แขนขาใบหน้า อก แต่ก็ด้วยความบังเอิญ บริเวณที่เจสันไปนอนกองอยู่ มันดันเป็นห้องพยาบาลพอดีครับ เขาจึงถูกนาโนเทคโนโลยีซ่อมแซมร่างกายด้วยความบังเอิญ และมันก็ได้เปลี่ยนเขาเป็นครึ่งไซบอร์ก เรียกกันว่าอูเบอร์เจสัน เจสันในร่างนี้ เขาแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมมากครับ อึดยิ่งกว่าเดิม การปะทะกันกับผู้รอดชีวิตยิ่งใหญ่จนทำให้ยานระเบิด แต่ก็ยังไม่จบครับ ที่ไอแรงระเบิดนั้น มันดันส่งตัวเจสันเข้าไปหากระสวยของผู้รอดชีวิต แต่ว่าก่อนที่เขาจะได้ทำอะไร เจ้าหน้าที่ในชุดอวกาศคนหนึ่งก็พุ่งชนเขาครับ เปลี่ยนทิศทาง ก่อนจะพาการตกลงไปยังโลกใบใหม่ แต่ก็ไม่ถึงพื้นครับ พวกเขาถูกชั้นบรรยากาศเผาไหม้ไปซะก่อน เป็นการจบตำนานเจสันวอร์ฮีที่คาดไม่ถึงมากๆ นั่นก็เป็นทั้งหมดของมหากาพย์หน้ากากฮอกกี้ เจสันวอร์ฮี ภายใน Friday the thirteenth นะครับ หนึ่งในฆาตกรที่ iconic ที่สุดในโลกภาพยนตร์ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ใครมีตัวละครตัวไหน จากหนังสือการ์ตูนนิยายเรื่องอะไรอยากให้ผมลองทำ คอมเมนต์ได้ หรือไปโพสต์ใน Discord ก็ได้ สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
No life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.